ได้เวลาเติมพลังอาหารตามลำดับกันแล้วนะคะ วันนี้เรามีอะไรทานกันบ้างคะเจ๊ เริ่มจากเราดื่มน้ำสมุนไพรปรับสมดุลที่ถูกกับเรา วันนี้เราดื่มน้ำแร่ 60 ดีกรีนะคะ เสร็จแล้วทำไมเราถึงต้องทานอาหารตามลำดับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในยา9เม็ดแพทย์วิถีธรรมที่ทำแล้วทำให้สุขภาพเราสมดุลแข็งแรง จะได้ไปบริจาคเกล็ดเลือดได้ทุกเดือนเลยนะคะ จะได้สวยเซ็กซี่แบบเจ๊อย่างนี้เหมือน 18 ไปตลอดเลย วันนี้เรามีอะไรบ้างไปดูเลยค่ะ ค่ะ ดื่มน้ำสมุนไพรที่ถูกกับเราแล้วก็ต่อด้วยนี่นะคะ ส้มตำปรับสมดุลนะคะ ปลอดสารพิษทั้งผักทั้งมะละกอนะคะ จากอาจารย์เครือวันตะไวฟาร์มส่งมาเลยนะคะ ต่อด้วยทานข้าวนะคะ กับข้าววันนี้ก็จะมีวันนี้จากเจกวนอิมรีวิวใส่ไชยาลงไปนะคะ แล้วก็ พะโล้ใส่คะน้าเห็ดหอมลงไปโอ้ยขอโทษนะคะ เสียงดังนิดนึง ต้องขอบคุณสกนะคะ ไปช็อปให้แต่เช้า และนี่ค่ะน้ำพริกมะนาวโห่ ทานกับผักลวกก็มีกระเฉดผักบุ้งมะเขือนะคะ ผักสดก็มีมะละกอด้วย ที่จริงมีมะเขือเปราะนะ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ แม่นางสายบัวไม่แต่งตัวเกอร์ ครัวนิรมิตจัดมานะคะ แล้วก็ตบท้ายเนี่ยเป็นข้าวโพดหรือธัญพืชถั่วนะคะ ไม่ต้องกลัวขาดโปรตีนนะคะ แค่วันละ 5 ช้อนแกงก็เหลือเกินแล้วนะคะ จริงๆแล้วเป็นความรู้ใหม่ที่ทางวงการแพทย์ทั้งอาจารย์หมอสัน อาจารย์หลายๆท่านนะคะ ที่ไม่ได้เอ่ยนามเนี่ย คนเราเนี่ย ไม่ขาดโปรตีนหรอกนะคะพร้อมกับทดลองกับตัวเองมาแล้วนะคะ ไม่ได้ทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์เลยและไข่ด้วยนะ มากมา 14 ปีแล้วนะ ก็ยังแข็งแรงดี แต่หัวกระเจิงนี่เพิ่งอาบ แล้วก็ยังบริจาคเกล็ดเลือดได้ทุกเดือนนะคะ ลองดูนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ย ตอนเคี้ยวเนี่ย ถ้าอยาก ผอมนะก็เคี้ยวละเอียดละเอียดช้าๆนะ แต่ถ้าอยากเพิ่มน้ำหนักก็ไม่ต้องเคี้ยวนานมากก็กลืนเลย และที่สำคัญนะคะ หลังทานข้าวเสร็จเนี่ย บางคนชอบทานข้าวไปดื่มน้ำไปนะคะ ซึ่งเป็นน้ำเย็นน้ำแข็งหรือน้ำที่ไม่ได้ต้มสุกเนี่ย มันจะไปเจือจางการย่อยของเรา กินเสร็จแล้วท้องมันจะอืดนะคะ อาจารย์หมอเขียวเคยบอกว่าการทานอาหารที่ถูกต้องก็คือหลังทานเสร็จแล้วจะต้องสบาย ไม่อึดอัดแล้วก็ไม่อืดด้วยนะคะ ให้แนะนำเป็นน้ำต้มสุกนะคะ หรือน้ำซุปก็ได้นะคะ แล้วก็เคี้ยว เขาเรียกเคี้ยวเอื้องไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ บำรุงร่างกายแข็งแรงแล้วเชิญชวนทุกท่านไปบริจาคโลหิตช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์กันนะคะ รักนะคะทุกคนส่งท้ายอะไรหน่อยค่ะ อยากบอกอะไรทุกคนไหมคะ
ก็ดูแลตัวเองนะคะ ทุกๆคนค่ะ ดูแลตัวเองนะคะ สู้ๆค่ะ
โอเค รักหน่อย
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ